วิธีลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท ในโครงการใหม่ล่าสุด ชื่อโครงการว่า โครงการเที่ยวปันสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็มีข่าวใหม่ล่าสุดออกมานะครับวันนี้นะครับ เปิดนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับเตรียมได้เลยโครงการเที่ยวปันสุขแจกเงินคนละ สามพัน บาทนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ได้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศนะครับที่ต้องมีการชะงักไปหลายเดือนล่าสุดกระทรวงการคลังและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมออกมาตรการฟื้นเศรษฐกิจโดยได้ผุด สอง แพ็กเกจเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศได้แก่แพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านหน้าที่ในการรับมือกับสถานการณ์โควิดเช่นอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน สาม วัน สอง คืนผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศไทยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณภาพจาก เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ สำหรับบุคคลทั่วไปก็จะเป็นในด้านการกระตุ้นนะครับแพ็กเกจการท่องเที่ยวเป็นบัตรกำนัลดิจิทัล ท่องเที่ยวภายในประเทศ เป็นการเดินทางข้ามจังหวัดนั่นเองนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สี่ ล้านคนนะครับการเปิดลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสิทธิ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการในรูปแบบแบบการซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพัก เมื่อนำบัตรกำนัลไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในโรงแรม เช่นห้องพัก ห้องอาหาร สปา ร้านขายสินค้าที่ระลึกเป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทางรัฐบาลก็จะมีการอุดหนุนเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือผ่านทางกระทรวงการคลังเนี่ยให้กระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ และกีฬานะครับ ได้นำกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ เรื่องรายละเอียดในการแจกเงินต่างๆเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงการใช้งบประมาณให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ และมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยมาตรการดังกล่าวนะครับ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็น ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับ และก็จะมีผลเนี่ยในการใช้จ่ายคล้ายๆกับชิมช็อปใช้นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะมีการลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านายเอกก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยน่าจะเปิดในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และก็ภายในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนที่จะเร่งนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ในที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้นะครับ และก็เสนอเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปให้เร็วที่สุดนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าการลงทะเบียนเนี่ยจะเปิดในช่วงเดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ คาดว่าอย่างเร็วที่สุดนะครับ น่าจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในเรื่องของวิกฤตการณ์โควิดนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีการ ทำเป็นเฟสเฟสอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เตรียมเข้าสู่เฟสที่สี่นะครับ ซึ่งคนไทยก็อย่ากาดตกกันนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับ ก็ให้สวมหน้ากากนะครับ ป้องกันนะครับ ไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ ถึงแม้ในประเทศไทยของเราการแพร่ระบาดนะครับ ก็จะลดลงไปเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งตอนนี้การติดต่อภายในประเทศเนี่ยนะครับ การติดเชื้อโควิดในประเทศเนี่ยนะครับ จากคนสู่คนของคนเราในประเทศไทยเนี่ยลดจำนวนน้อยลงนับถึงวันนี้นะครับ วันที่แปดเนี่ยนะครับ ก็เป็นระยะเวลาถึงสิบกว่าวันแล้ว ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ ต้องนับระยะเวลาถึง สิบสี่ วันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สิบสอง วันแล้วนะครับ ที่ไม่มีการติดเชื้อ การติดเชื้อเป็นศูนย์นะครับ สำหรับการแพร่เชื้อในประเทศตรงนี้ ถ้า รักษาระยะห่างตรงนี้ให้ผ่านพ้นนะครับเดือนมิถุนายนมิถุนายนเนี่ยไปได้นะครับก็ถือว่าประเทศไทยนี่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นลำดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับในการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับตรงนี้ถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้เดือนหน้าอาจจะมีการปลดล็อกอะไรต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนและซึ่งโครงการนี้ก็น่าจะมีการส่งเสริมและสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าวันไหนนะครับและเวลาเท่าไหร่ในการเปิดลงทะเบียนรูปแบบใดนะครับถ้ามีความคืบหน้านายเอกจะมานำเสนอให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอจบการนำเสนอคลิปข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ